สำหรับบทต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนในเรื่องของการทำ Cross Referencing นะครับกับ Single Line Diagram ทีนี้ก็มาดูคำอธิบายนิดนึงนะครับว่าการ Cross Referencing นี่คืออะไรนะครับ เอาละนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดแบบหมายเลข สาม ขึ้นมานะครับ ก็ต้องเปิดแบบหมายเลข สี่ ด้วยนะครับ ไม่ต้องปิดนะครับ ดับเบิลคลิกเปิดแบบหมายเลขสาม Line Diagram ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับไปที่ Windows นะครับ แล้วก็เลือก Vertical Ties นะครับ อ่าเราจะดูที่นี่นะครับ นี่ฮะ การ cross referencing นะครับ อย่างที่เข้าใจง่ายที่สุดก็คือ มอเตอร์ในระบบนะครับ ตัวนี้ปั๊ม เอ็ม หนึ่ง ขออภัยนะครับ ปั๊ม เอ็ม หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับเจ้า part ตัวนี้ก็คือต้องเป็น เอ็ม หนึ่ง เหมือนกัน เพราะอะไร เพราะว่าในส่วนของ Single Line นั้นเป็นการดีไซน์ที่จะเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ เป็น overview design ของงานในตู้ใบหนึ่งหรือระบบระบบหนึ่งนะครับ ทีนี้ในส่วนของ Schematic เนี่ยเขาก็จะเป็นในส่วนของภาพขยายออกมาในระดับ detail ที่เป็น circuit นะครับ ว่าในแต่ในเคเบิลหนึ่งตัวนี้ไปต่ออุปกรณ์ที่ circuit ตัวไหนบ้างนะครับ ขาตัวไหนอุปกรณ์ตัวไหนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เอ็ม หนึ่ง ตัวนี้จึงต้องถูกขยายมาที่ M เอ็ม หนึ่ง ที่นี่นะครับ ก็ก็ต้องถูกขยายมาที่ Schematic ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงกลับมาที่ Schematic นะครับ แล้วก็จะทำการให้แท็กใหม่นะครับ โดยเปลี่ยนเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ในส่วนของแท็กต่างๆเนี่ย หมายเลขหนึ่งตัวนี้คือเราได้ให้ยี่ห้อเป็นคอมมอเตอร์เป็น แอล เอส หนึ่งหนึ่งสอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปที่ Manufacturer Part ใหม่นะครับ เราเพียงแค่กดที่ปุ่มนี้นะครับ This mark already exists นะครับ เขาก็จะไปเอา property นะครับ ของตัวนั้นมาแล้วกดโอเคนะครับ นี่ฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ เอ็ม หนึ่ง ตัวนี้นะครับที่ Single Line กับ เอ็ม หนึ่ง ที่ Schematic คือตัวเดียวกันนะครับ เป็นภาพขยายจาก Single Line นั่นเองครับผม